นี่ครับ พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ ตลาดสี่คำตำบลเชียงกลมนี่ครับ อำเภอปากชมจังหวัดเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่อั่น ร้านขายเครื่องมือช่างครับนี่ครับ ตามไปอีกได้ก็มาเรียกเบิ่งครับเด้อผม เครื่องมือช่างมีฮอดเสื้อกันฝนฮอดเปลนอนเว็นครับ ก็มี หลายอย่างครับมาเรียกเบิ่งครับ ส่วนมีสว่านมี แนวเป่า เป่าฝุ่นดูดฝุ่น กบกบใส่ไม้ก็มีมาเรียกเบิ่งครับ
ถ่ายคนพร้อมถ่ายคนพร้อม ถ่ายคนพร้อม ค่อยเช้าไก่น้อยลงอยู่นี่
แค่นี้ไหมค่ะ แม่ค้าบ่อั่นบ่ขายเพิ่นว่าให้ฟรีเพิ่นว่า แผนกทางนี้ก็เครื่องมือช่างหลาย
โอ้เราหมดไปหลายแล้วเหรอวะหมดไปหลายแล้ว ค่าน้ำมันเนาะ พอบ้านผู้ใหญ่ขายนกกระทาเลยเติมน้ำมันก่อนเหรอวะ สิบห้าบาทสามบาทเหรอเส้นย่างบ่ได้เหรอวะ